สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Warzone วันนี้ผมมาเล่นโหมดใหม่ โหมดกาชาปอง อาร์เคดไฮเป็นยังไงไปดู ลงตรงไหนดีวะ อ่าวัยรุ่น control อ้าว เงียบเฉย นึกว่าจะเดือด ลงไปกดกาชาปองดีกว่า แท้แด อ้าว ได้โดดสูง อ่า แจมเลย ไปออกหาเหยื่อแต่ข้างหน้านั่นไง อ้าว ตรงนี้ก็มีที่ เฮ้ย อย่ามาแย่งบอทฉัน เจ้าบอทปืนพก แอบเก็บความในใจไว้ในภายแว่นในแบนสีดำ <laughs> จะรั่ว อากาชาปอง ขอของดีนะจ๊ะ อ้าวฉันได้เป็นชายตาเหี่ยว ความสามารถของมันคือสามารถมองศัตรูในแมปได้เนี่ยเห็นไหมแดงๆเนี่ย เห็นไหม บนแมปก็มองเห็นอีก อ้า ทำไมกันจ๊ะ อุ้ยสามตัวเว้ย ไหนก่อนดี อ้าว ยิงไม่ตายอีจะรีบเปลี่ยนกระสุนทำไมวะเนี่ย แกก็ เอ้า อืม ตรงไหนก่อนดีวะเนี่ย งงหมดแล้ว อี โหมดนี้เหมาะกับมือใหม่มากเลย บอทเยอะดี นี่ก็บอทเห็นไหม เฮ้ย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 แย่ ไม่ใช่แล้ว ไอ้นี่ อีไม่ใช่บอทแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ย มันไม่รู้เว้ย นอนเรียงกับศพ ไปละ แกพลาดแล้วที่ปล่อยให้ฉันรอดนี่แน่ ตีงูต้องตีให้ตาย เฮ้ย เพื่อนเรา อ๋อ เพื่อนเรานี่ มาตายแทนเราแท้ๆ ฉันจะไม่ทำให้เพื่อนผิดหวังแน่นอน นี่แน่ ฉันล้างแค้นสำเร็จแล้วเพื่อน นี่แน่ โกปีโกอย่างนั้นเหรอฮะ อ้าว รองเท้า โอ้นี่แหละของดีเลยเพื่อน ซิ่งเลยว้าฮ่า สะใจ โคตรดีดโคตรซิ่งวิ่งไม่หยุดเลย ฉันอยู่ทางนี้เพื่อน เอาลูกหมดอี โหมดนี้บอทเยอะดีเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆพี่แนะนำ ในแมปเหมือนแถวนี้มีตัว ไหนวะ อี อันนั้นไงปลาโหลด อ๋อทำอะไรตรงนั้น หลบแดดงั้นเหรอ รองเท้าซิ่งใกล้หมดแล้วไปซื้อใหม่ดีกว่า ต้องไปสุ่มกาชาปองซะหน่อยแล้ว อะไรนะ ล่องหน มันใช้งานยังไงวะเนี่ย อี อันนั้นไงแกต้องไม่เห็นฉันแน่เลย ก็เพราะว่าฉันล่องหนยังไงล่ะว้าฮ่าฮ่าฉันล่องหนอยู่เนาะเอาเฮ้ย อะไรเออฉันล่องหนไม่ใช่เหรออี เฮ้ยอย่าล่องหนอยู่ แก แคน ลงมาแล้วตรงไหนวะ เออตรงนั้น นี่เกือบหลงทางซะแล้ว ลงมาล้างแค้นกันละเพื่อนว้าฮ่าฮ่าอยู่ไหน อยู่ไหน ฮะเฮ้ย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  อีเกมมันรอบกัดฉัน ไปลุย ไหนวะ อ้าว เฮ้ยมันยิงตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ้าวเฮ้ยนี่แอบอยู่ห้องน้ำเหมือนกันนะเพื่อน ฮะ นี่แน่ ไอ้ลีนออก หรือว่าลีนน็อกวะ เออช่างมันเถอะ อันนี้มันคนนะ ตอนเข้าเกมมันมีชื่อมันอะแล้วมันกดออกไป อ้าวแกมาอีกแล้วปะโหลด อยู่ทีมผมดีๆไม่ชอบแล้วกดออกนี่ไงแล้วก็มาเจอกัน ว้าฮ่าฮ่าเฮ้ยนี่ หลบแบบดิจิตอล เอาวิ่งมาเลยรออยู่ อาชิชา แอบเก็บความในใจนี่เนี่ยจับโปเกมอน ใส่แว่นเลแบนมันช่างเท่ซะเหลือเกินเนาะ อ้าวเหงาเลยเพื่อนออกหมด ต้องผจญภัยคนเดียวเหรือนี่เฮ้ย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  ท่านมา ลงเต็นท์ไปเฮ้ยตัวหนึ่ง แกเปี้ยกับฉันอย่างนั้นเหรอ นี่นะ แกไปโดดใหม่นะเพื่อน ลาก่อน แล้วเกาะก็เหลือแค่สองด้วยนะ มันรออยู่เต็นท์ข้างหน้านี่แหละ เตรียมตัวก่อน ไม่ไหวแล้ว ลุยมันเลยดีกว่าไหมฮะ ไป เอามา เย้ ก่อนเรามีแค่สองเองเพื่อน ได้ฉันจะลงมาล้างแค้นแก อ้าวนั่นไง มารับฉันเหรอ ฮะ เฮ้ยโอ้โห โดดสะเท่เลยนะเพื่อน มันเท่เกินไปแล้วฮะอ้าวมีเพื่อนด้วยเหรอเนี่ย รักกันมากก็แตกไปนะครับ เฮ้ยโดดออกมาข้างหลัง อีตัวแสบเอาระเบิดไปกินอี นี่กันเฮ้ยเกาะไม่มี อ้าวโดนเลยเหรอเพื่อนฉันอยู่ตรงนี้ต่างหาก อ้าวไอรีนป๊อกไปโดดใหม่เกมหน้าเลยเพื่อนใบ อ้าวตัวสุดท้ายแล้วนี่หว่า ก่อนจบขอกดกาชาปองหน่อยเนาะ ก็ของดีนะครับพี่ อะโดลูกปืนอมตะที่เอามาทำไมเนี่ย ก็นั่นหน่อย แกอยากจะมากดกาชาปองอย่างนั้นเหรอ นั่นมันของฉันนะว้าฮ่าฮ่า ก็ต้องขอตัวล่ำลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย